อย อยากกินลาบจังเลยอะ ลาบหมูแบบเพชรบูรณ์จ้ะ
ส่วนประกอบวันนี้นะครับ มีตับ เซี่ยงจี๊ ไส้ หนังหมู ก็เครื่องสมุนไพร บอกเลยนะ อยากให้ทุกคนลองกินมากแบบนี้ ไปกันครับ แรกนะครับ เราจะล้างเครื่องในให้สะอาดก่อนนะครับ แล้วก็เอาไปต้มนะครับ ใส่เครื่องสมุนไพรดับกลิ่นคาวมานิดหน่อยนะครับ แล้วก็ใส่เครื่องในของเราลงไปได้เลยนะครับ ต้มให้ทุกอย่างเปื่อยดีนะครับ แล้วก็ตักขึ้นมาพักไว้
สุกก่อนสุกหลังก็ดูดีๆ นะครับ นี่คือเครื่องลาบแบบสูตรเด็ด
หอมแดง กระเทียม ตะไคร้ ข่า พริกแห้ง และก็ใบมะกรูดนะครับ อย่างลงไปคั่วให้หอมนะครับ ก็จะคั่วของที่สุกยากก่อนนะครับ เอื้อจะเว้นใบมะกรูดกับพริกแห้งเอาไว้ สองสิ่งนี้นะครับจะสุกง่าย ตอนนี้นะครับเราก็คั่วให้หอมเลยนะครับ ติดไหม้เล็กๆ เราก็ใส่พริกแห้งกับใบมะกรูดลงไปเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เอาไปตำกันต่อครับ
จริงๆ นะ ใครเคยทานเนี่ยมาบอกกันหน่อยนะ เอื้อเรียกแบบนี้ว่าลาบบ้านงาน โซนภาคเหนือตอนล่างทุกคน เพชรบูรณ์ นครสวรรค์ พิจิตร พิษณุโลก อะไรประมาณนี้ ใครเคยทานบอกกันหน่อยนะ ใครกินแบบนี้นะ โคตรติดใจแน่นอนครับ ต่อไปเอาหมูสับลงไปนะ แล้วเอามะนาวใส่ลงไปนะครับ เราจะคลุกมะนาวกับหมูเนี่ยให้เข้ากันนะครับ มานะครับ ใส่เครื่องลาบที่เราตำไว้ลงไป ขออนุญาตใช้มือนะครับ ล้างมือเรียบร้อยแล้ว ขยำให้เข้ากันนะครับ ไปนะครับ ใส่เครื่องในที่เราซอยไว้ลงไปให้หมดเลยนะครับ ใส่อะไรตามชอบได้เลย ใครชอบมากชอบน้อยใส่ได้เลยนะครับ แล้วก็ขยำให้เข้ากันนะครับ ต่อมานะครับ ปรุงรสด้วยน้ำปลานะครับ น้ำตาลนิดหน่อยนะครับ แล้วก็พริกแห้ง ต่อมาขาดไม่ได้เลยข้าวคั่วนะครับ เพิ่มความเปรี้ยวอีก texture หนึ่งนะครับ ด้วยน้ำมะขามเปียก แล้วก็ขยำให้เข้ากันนะครับ พอขยำเข้ากันดีนะครับ เราเติมต้นหอมซอยลงไปนะครับ เราเอาไปคั่วกัน จะเอาลาบที่เราขยำไว้เนี่ยคั่วให้หอมนะครับทุกคน บอกเลยตอนนี้โคตรหอม ส่งกลิ่นหอมสุดๆ ครับ แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปนิดนึง
ผัดจนกว่าลาบของเราจะสุกนะครับ แล้วก็ตักขึ้นจัดเสิร์ฟ ทุกคนน่ากินมากอ่ะ ท้ายด้วยใบสะระแหน่โรยหน้านะครับ
ลองเอาไปทำตามนะครับ ขอร้อง
อร่อย